ป่าไปหมดเลย
อาจารย์ครับ
นะครับเป็นป่าเลย
อาจารย์ครับ
เรียนแบบป่าเลยครับ
ไอ้ไอ้ต้นไม้ตะเคียนเนี่ยที่เขามาขอซื้อเขาเอาไปทำอะไรครับ
เขาก็ไปทำพื้นทำฝาทำเครื่องเรือนข้างบนเพราะไม้ตะเคียนไม้มีสปริงเป็นไม้ที่ยืดหยุ่นได้ดี ส่วนมากเขาจะทำเรือ มันจะยืดหยุ่นได้ดีใช่ไหมครับไม้ตะเคียนนะ ตะเคียนทองมันจะมีเขียนตะเคียนสามตะเคียนนะมันมีตะเคียนหินตะเคียนทรายนะครับถ้าตะเคียนทองนะอ่าดูเปลือกก็รู้ตะเคียนทรายมันจะเปลือกจะหยาบๆหน่อยนึงตะเคียนหินจะเปลือกหนาหน่อยนึงนะครับแต่เนื้อไม้มันสู้ตะเคียนทองไม่ได้ อ่าเนื้อไม้สู้ตะเคียนทองไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีน้ำแล้วมันมีไฟฟ้าทุกชีวิตจะอยู่ได้ไหม ไม่เชื่อหรอกผมเชื่อเราไฟดับห้านาทีทุกวันนี้ตายแน่เลยถูกไหมเออเช้ามายังไม่ทันล้างหน้าแปรงฟันเลย มีแล้วจริงไหมสังคมก้มหน้ามาทันทีเลยจริงไหมครับมันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าเรามีน้ำทุกอย่างมีกินทุกอย่างอยู่ได้ไหม
อยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหมไฟฟ้าทุกวันนี้พลังงานบนดินเรามีแสงแดดไหม มีโซลาร์เซลล์ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้
ได้ใช่ไหมครับเออก็ติดโซลาร์เซลล์ก็ได้โดยไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ใช่ไหมครับใช้ไฟก็ได้แบบนั้นนะครับ อันนี้การลงทุนการทำเตาเราเนี่ยมันง่ายนิดเดียว เราซื้อถังได้ถูก เราก็ลงทุนได้ต่ำนะครับได้ต่ำๆเหมือนกันแล้วถังน้ำมันเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ เออตามโรงงานที่จะได้ฟรีด้วยนะถ้าเรารู้จักเพื่อนโรงงานนะนะจะมีเนาะ
ถังสองร้อยลิตรใช่ไหมครับ
ร้อยบาท
ถ้าซื้อตามปั๊มเลยจะห้าร้อยนะ
อืม
ถ้าซื้อโรงเปลี่ยนเก่าเอ้ยซื้อของเก่าก็อยู่มาสองร้อยหรือสามร้อยบาทอย่างนั้นนะครับบางทีเรามองข้างนอกแหละมันอาจจะเก่านะแต่เราผ่าไปข้างในมันไม่เก่าหรอกแท้ข้างในอ่ะนะครับ ถ้าเราจะเป่าเราจะตัดด้วยลูกหมูหรือเป่าแก๊ส ถังที่เราซื้อมาต้องล้างน้ำก่อนทุกครั้งนะครับเพราะอาจมีวัตถุไวไฟอยู่ข้างใน เมื่อเราจี้เข้าไปจะเก็บไฟลงไประเบิดนะครับเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นช่างปะผุ ก็ให้จัดเตาเหมือนกันแต่ประมาณสักเที่ยงกว่าๆเที่ยงคืนนะครับตีหนึ่งตีสองแกนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาก็ไม่ได้ดูเป็นถังอะไรก็มาจิ้มเขาก็ตึมระเบิดนะแกก็ไปก่อนละตายไปแล้วเนี่ยบอกมึงตายก่อนเป็นศิษย์รุ่นพี่นะเดี๋ยวกูตายทีหลังเป็นศิษย์รุ่นน้อง
อืม
นะมึงอย่าต้อนรับกูแรงและกัน
นี่รับน้องอะ
ต้องคุยกันดีๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องล้างถังทุกครั้งนะครับแต่โจทย์ผมที่โดนเนี่ยผมจะอยู่จากป่าที่เขาไม่เคยมีไฟฟ้าลูกหมูผมก็ใช้ไม่ใช้ แต่ทำไงจะทำเตาได้ล่ะ อ่า ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน ทุกบ้านต้องมีอีโต้ไหม
มี
ตัดได้ไหมอีโต้เนี่ย
ได้ครับ
นี่ผมก็ตัดอีโต้นะนี่ ผมไม่ยึดติดเครื่องเทคโนโลยีนะทุกวันนี้มันอันตรายนะเทคโนโลยีนะไปทำไม่ดีนะ
อาจารย์ ครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ตอนไปเหลือเท่าไหร่ตอนกลับมาเหลือเหลือเท่าไหร่
อันเนี้ย
นะครับผมไม่
มันเหลือน้อยกว่าเก่านี่
ครับผมผมเป็นคนสุดท้ายเฉยครับอาจารย์
เป๊กละยี่สิบยี่สิบนะ
เพราะเมื่อกี้ผมกินไปแล้วอาจารย์ฝาหนึ่ง
องศาก็เกิดกระบวนการควันบ้าแล้วก็ติดตัวเขาเองละคือสันดาปเองโดยที่ไปโดนเปลวไฟ ใช่ไหมครับไม่ไปโดนเปลวไฟเลยก็เรียกการอบไม้ก็เรียกการเผาไม้ มันถึงเผาได้ทุกชนิดเลยทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลย อ่ะมาดู อ่ะตัวนี้เท่าไรราคาเท่าไรตัวนี้ตีไปตัวนี้เท่าไร
ไม่ต้องรู้หรอกครับมันบังกันครับ
อ่า เท่าไรเท่าไรเท่าไรอันนี้
ต้องวางนอน
อ้าวตีไปห้าร้อยอิฐบล็อกก้อนแล้วเท่าไหร่
สามบาท
สี่บาท
ถ้าใครทำบ้านดินมีอิฐดินใช้อิฐดินแทนได้นะครับอ่าใช้อิฐแทนได้นะ หรือเราจะไปเหยียบอิฐเองก็ได้นะครับก็ลดต้นทุนไปอีกเนาะ
เอาแถวหน้านั่งลงแถวหน้านั่งลง
อันนี้แถวอ่าห้าบาทใช่ไหมห้าบาทยี่สิบก้อนเป็นเงินเท่าไหร่
วีสวอต
หนึ่งร้อยใช่ไหม ลงทุนเท่าไหร่หกร้อยบาทใช่ไหม ท่อใยหินขนาดสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรอีกหนึ่งท่อน แต่จะยึดติดแบบผมนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ถึงเมตรแล้วนะครับเพราะมันล้มหักอยู่เรื่อยนะครับแล้วไม่ต้องไปต่อยแบบนี้นะครับทุกวันนี้โรงก่อสร้างจะมีทำไว้ให้เราเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งพอดีนะครับ